สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมพาทุกคนมาอ่ามากิจกรรม Farwell นะครับ เป็นบูธอาหารของอ่าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เชียงรายต้อนรับนักเรียนและคณะครูทั้ง สิบสองจขนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับบรรยากาศฮะ อันนี้ร้าน อันนี้มาลา มาลาครับ
เจ้ามาลาค่ะ
อืมบูธแรก บูธขายดีสุดครับได้มาแล้วเนี่ยบูธนี้ขายดีสุดครับ อันนี้ขายดีเดี๋ยวไม่ขายสวยแล้ว <laughs> ไม่ขายสวยไหมฮะ สวย <laughs> ยิ้มเดี๋ยวไปบูธต่อไปครับบูธต่อไปเออวันนี้ขายน้ำอันนี้น้ำอะไรเอ่ย
อันนี้อัญชันมะนาว อันนี้เก๊กฮวยแล้วก็มะตูมค่ะ
มาโตนะวันนี้มีคุณครูต้อนรับนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนำโดยครูมากครับผมนี่ขันเลยฮะ
อ่ะแล้วอันนี้วันนี้เปลี่ยนร่างมาเป็นแม่ค้าสับปะรด
แม่ค้าครับ อืมอ๋ออยู่ในนี้หมดเลย เนี่ยนี่ฮะ นางงามสุขา
ดูแล
เนี่ยบรรยากาศนะครับ นี่ฮะขายอะไรฮะขับรถครับ เดี๋ยวก่อนครับมีมืออู อันนี้ครับคุณครูครับ เตรียมมาอย่างดีฮะ
รถฟูแลค่ะ
ครูแลนะฮะนี่
ขอไอ้
ซื้อซื้อจากไหนฮะจากสวนเลย
ใช่ค่ะ สดๆจากสวนเลยค่ะ
จากสวนเลย <laughs> โอ้โห อันนี้หั่นเองเลยนะครับ
หั่นเองเลยค่ะ หั่นเองกับมือค่ะ
โอ้โห
มาโลด เอาแบบไหน เอาแบบนี้หรือเอาแบบ
สุดยอด
เอาแบบใหญ่ก็ได้
แบบนี้นะ
โอเค ขอบคุณครับพี่แหม่ม
ครับผม
วันนี้ไอติมครับนี่ไอติมครับ <laughs> คุณครูนี่มูดไอติมนะฮะ ไอติมนะครับอืม
ไอติมกวดหน้าทางกลัวบะมด
เอ่ออันนี้คัดหน้าตาคนถือใช่ไหมฮะทำไมสวยทุกคนเลย
เพราะว่าสวย
<laughs> สวย นี่โอ้ย
ไอติมไหมคะ
อย่าเอาหยดไม่มีมือถือเลยนะเนี่ยคัดคัดแต่คนสวยหรือเปล่าวันนี้เออนี่ <laughs> วันนี้ไม่แต่งหน้าเลยครับนะวันนี้ไม่สวยจังเลยเออ
วันหนึ่งวัน
เอออ่ามาดูบูธนี้ฮะเออนี่บูธอะไรเอ่ยนี่บูธอะไรขายอะไรคะ
ขายไส้กรอก
ไส้กรอกโอ้ยเนี่ยขายดีมากเลย อืม ขายดีมากเลย โอ้โห ไหนดูบทต่อไปครับในบอลกินอะไรเนี่ย
เอาไปให้เพื่อนว่าเพื่อนแสดงครับเพื่อนแสดง
อ๋อ อันดูบูธนี้บ้างบูธนี้ขายอะไรฮะขายอะไรฮะ ขายอะไรฮะ
Uh, this one is oh in English in English
ข้าวซอย
soft noodles ข้าวแตน Yeah,
อ๋อ
for free. Everything is free. This is crispy banana, and then and then uh crispy shrimp, and then and there's uh French fry Thai crispy shrimp.
อื ม อ๋อ
Yeah.
เอาซับซับไทยหน่อย <laughs> ซับไทยหน่อย
ข้าวซอยตัด
เอารอยตัดนะ
อร่อยมากนี่อร่อยมาก ขยะข้าวซอย
เออ โอ้ยแม่ค้าเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเตรียมนะครับ ไปดูอีกบูธสุดท้ายครับ นี่บูธส้มตำฮะ อันนี้ส้มตำนะฮะโอ้โห ตำเองเลย เป็นตำข้าวโพดเลยฮะ ตำข้าวโพด อืม อืม ขายดีมากครับต่อแถว ก็จะเป็นบูธทั้งหลายนะฮะก็ สี่ห้าบูธนะครับนักเรียนเจ้าพอก็ มากินกันนะฮะ กินอะไรคะ ข้าวแตนนะข้าวแตนนะฮะ <laughs> ภาษาเนินข้าวแตน <laughs> ข้าวแกงอ๋อ เหนือ ชลบุรี นี่ฮะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ขายดีมากผลไม้นะครับ อืม <laughs> ไงอร่อยไหมคะ ไหนชูหน่อยชูหน่อย เอออันนี้จพชน อ๋อ